อธิการบดีบ้านสมเด็จ รวมพลศิลปินดารา พ้อยท์-บิ๊กทัช เดินวิ่งการกุศลสุดมัน BSRU Run สี่ จีน-ไทย ใช่อื่นไกล สายสัมพันธ์ ห้าสิบ ปี เสร็จสิ้นไปอย่างสุดมันสำหรับงานเดินวิ่งการกุศลบ้านสมเด็จครั้งที่ สี่ BSRU Run สี่ จีน-ไทย ใช่อื่นไกล สายสัมพันธ์ ห้าสิบ ปี ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มหาวิทยาลัยราชภัฏสมเด็จเจ้าพระยา โดยคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ร่วมกับสำนักกิจการนักศึกษานำทีมโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์คณกร สว่างเจริญ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา
วันนี้ก็คือเป็นการจัดงานวิ่งการกุศลนะครับอาของ BSRU บ้านสมเด็จเจ้าพระยาครั้งที่สี่นะครับซึ่งจัดมาเป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับ ซึ่งปีนี้จะเป็นความสัมพันธ์ไทยจีนนะครับห้าสิบ ปี เนื่องจากทางมหาวิทยาลัยของเรานะครับนะฮะมีความสัมพันธ์กับประเทศจีนมามากกว่า ยี่สิบ ปี โดยเราเนี่ยมีนักศึกษาจีนตั้งแต่ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกมาเรียนกับเราก็เป็นพันคนนะครับนะฮะแล้วมีความร่วมมือกับทางมหาลัยทางจีนนะครับมากมายหลายมหาลัยเยอะแยะมากมายทุกภูมิภาคเลยนะครับงานนี้นะครับเป็นการจัดร่วมมือกันระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยากับคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาลัยนะครับที่ร่วมมือกันจัดงานในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในการจัดงานตรงนี้ ที่มาร่วมงานกับเราวันนี้พันกว่าคนนะครับแต่จริงๆแล้วจะมากกว่านี้เนื่องจากว่าอย่างว่าเราได้นะครับวิกฤตการณ์เมื่อวันสองวันนี้นะครับก็คือแผ่นดินไหวนะครับทั้งหลายเนี่ยนะครับก็ยังยังยังดีนะครับว่าทางมหาลัยของเราไม่ได้รับความเสียหายอะไรที่ที่รุนแรงนะครับแล้วก็น้องๆก็ยังมาร่วมกิจกรรมกันอย่างคับคั่งนะครับตรงนี้นะครับครับผมมีมีมีผู้เข้าร่วมค่อนข้างเยอะนะครับและโดยเฉพาะเป็นจากสมาคมจากทางจีนมาหลายสมาคมเลยนะครับนะฮะแล้วก็คนจีนสถาบันขงจื้อนะครับแล้วก็อีกนิสิตนักศึกษาศิษย์เก่าของมหาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จด้วยนะครับนะฮะแล้วก็บุคคลทั่วไปอาจารย์และบุคลากรก็มาร่วมกันค่อนข้างเยอะนะครับครับก็ต้องขอบคุณทางศิลปินดารานะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ทัศน์น้องบิ๊กนะครับนะฮะ น้องพ้อยน้องเล็กนะครับนะฮะครับที่ที่มาร่วมนะครับสร้างสีสันนะครับแล้วก็ในการวิ่งจริงด้วยนะครับวิ่งวิ่งจริงด้วยนะครับนะฮะตรงนี้ก็ทำให้ คนได้ตื่นตาตื่นใจนะครับในการที่จะมาร่วมกิจกรรมตรงนี้ด้วยครับ
ข้าวตอนเช้ากินมากี่โล กินโจ๊กมาครับแล้วก็กาแฟมาหน่อยครับ
วันนี้มาร่วมงานเป็นไงบ้าง
ร่วมงานครับก็มาร่วมงานก็อาจารย์น้องๆทีมงานนักเรียนน้องๆทุกคน ออกกำลังกายกันดีนะครับดีต่อสุขภาพมากครับ ครับผม
บิ๊กนะคะ
วิ่งวิ่งอันนี้วิ่งจริง
กี่กิโลคะวันนี้
ๆ วิ่งไปประมาณประมาณห้าโล วิ่งจริงประมาณสี่ที่เหลือวิ่งเล่น แต่จริงๆเกินด้วยเพราะว่าวิ่งแล้วหลง หลงไปสิบโลบ้างไปแล้วก็หาทางไม่เจออะไรไม่รู้ครับผมแล้วก็วิ่งอ้อมวงเวียนใหญ่อะไรไปเรื่อยเปื่อยเพราะถ่ายรูปไปเรื่อยครับ
ทั้งที่มี มีป้ายมีป้ายบอก
ป้ายบอกแต่ป้ายบอกเลี้ยวซ้ายเอ้าเลี้ยวซ้ายเราเพิ่งออกมาเมื่อกี้อะไรเงี้ย ก็เลยหาทางไปสรุปเลยก็ไปรวมกับสิบโลอีกอะไรก็ไม่รู้ผมก็เลยแต่ว่าเราก็คือไปปุ๊บเราเจอคนอะไรเงี้ยเราก็เหมือนแบบไปถ่ายรูปเขาไปเล่นของเขาอะไรเงี้ยก็เลยสนุกสนุกครับ
ก็ดีใจค่ะด้วยความที่เล็กเป็นศิษย์เก่าของมหาลัยด้วย วันนี้ก็ ดีใจมากๆ แล้วก็เห็นแบบน้องๆ แล้วก็คนที่มาร่วมงานคือเยอะมากๆ แล้วก็ได้วิ่งจริงๆด้วย สี่ กิโลกับพี่บิ๊ก
เออเห็นพี่บิ๊กหรือเปล่า
สิบเลยเหรอ
สี่ หลง พี่บิ๊กพาวิ่งหลง
เออลง
แต่เมื่อกี้เห็นวิ่งแป๊บแล้วเลี้ยวซ้ายไปเลย
ไม่หนูวิ่งจริงนะ
เออแล้วก็กลับมาอ๋อนี่ก็นี่เขาฟิตนะเนี่ยออกกำลังกาย
ไม่ อ๋ออันนั้นพี่กับผมครับที่วิ่งเลี้ยวซ้ายแล้วกลับ
เฮ้ย
ไม่เอาเลี้ยวซ้ายไปถ่ายรูปแล้ววิ่งต่อ
เราเรามีกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง อย่างการจัดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศลเนี่ยนะครับ ก็จะจัดเป็นประจำทุกปีนะครับนะฮะก็ก็เชิญชวนนะครับพี่ๆน้องๆนะครับนะฮะที่ได้รับทราบแล้วปีหน้าเราจะจัดอีกนะครับตรงนี้นะฮะแล้วเราก็มีกิจกรรมอีกหลายกิจกรรมครับเนี่ยล่าสุดเนี่ยก็คือฝั่งธนเฟสนะครับที่มหาลัยกำลังจะจัดวันที่สามที่สี่พฤษภานี้นะครับนะฮะซึ่งคนมาร่วมเป็นหมื่นเหมือนกันนะฮะแต่ละปีเราจัดกิจกรรมในลักษณะนี้ให้กับอาจารย์นิสิตนักศึกษาศิษย์เก่าด้วยและบุคคลทั่วไปนะครับที่ร่วมที่ร่วมกิจกรรมนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับขอให้ติดตามนะครับว่ามหาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาเรามีกิจกรรมดีๆนะครับหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่จะให้กับทุกท่านได้ได้ได้รับชมนะครับทั้งหลายนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับให้มาเรียนที่บ้านสมเด็จด้วยนะครับนะฮะถ้ามาเรียนที่นี่ท่านก็จะได้ร่วมกิจกรรมทั้งหมดโดยเฉพาะเด็กปีหนึ่งนะครับที่เข้ามาใหม่เนี่ยนะครับเราให้ดูคอนเสิร์ตฟรีครับนะฮะในฝั่งทนเฟสนะครับที่จะจัดขึ้นเนี่ยให้ฟรีปกติบัตร หนึ่งพัน บาทนะครับนะฮะถ้าใครมาสมัครที่นี่ปุ๊บให้เข้าชมฟรีเลยนะครับสามารถเข้ามาที่เว็บไซต์ของมหาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จได้เลยนะครับ ดับเบิลยู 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 บี เอส อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับหรือจะเป็นเพจ Facebook ก็ได้นะครับนะฮะสามารถที่จะติดตามได้จาก BSRU News นะครับเรามีกิจกรรมดีๆแบบนี้หลายสิ่งหลายอย่างครับ